สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง มาหลังจากเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย หลังจากฟ้าฝนอากาศบ่เป็นอกเป็นใจ
ไปจุ
เลิกการเลิกงานพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินกันพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูพิเศษว่าซั่นเนาะมื้อนี้
ซอยจุ
ต่างสังสรรค์ โอ้ ทั้งนี้ก็ทั้งจุทั้งซอย
บ้าน
เด้อ พี่น้องบ้านเฮา
อยู่บ้าน
อันนี้พันใหญ่ชื่อภูมิเมือง
อยู่บ้านน่ะ บักนาวเนี่ยเอาเฮ็ดลูกหนังกระติกเนี่ย อยู่นี่ 60 บาทสองหน่วย
โอ้ มันรีวิวบักนาวพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เลิกการเลิกงานพี่น้อง ช่วงวันหยุด แล้วมื้อนี้เลิกการเลิกงาน มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูพิเศษกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง
ตกหน่วยละ 30 บาท
มาอยากมากินกันยามมื้อแลง
แพงดีว่าบักนาว
ต่างมาทักทายสบายดีสู่บ่อนสู่แก่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทีมงานอีสานไกลบ้าน เอามาฟังเบิ่ง ต่างชมบรรยากาศไปพี่น้อง
ยังมีความสุขเลยเนาะหมู่เจ้า
กดกล้องมาเอานะ
สิกดกล้องหน้าไอ้พวกนี้นะ
หมู่เจ้ามีความสุขเนาะ
เอ้ยพี่น้อง อันไหน เอาสิว่าพ่อครัวกับแม่ครัวนั่นไง อันนี้พ่อ โอ้ แม่ครัว
ลูกครึ่ง
พ่อแม่ครัว อ๋อ
พี่
ลูกครึ่งนะพี่น้องนี่ กำลังแกะกุ้งอยู่พี่น้อง มื้อนี้สิเป็นเมนู วันนี้เมนูกุ้งแช่น้ำปลา มันนี้กุ้งแช่บ๊วยว่าซั่นว่า นี่เบิ่ง อันนี้ก็เป็นกุ้ง โอ้ กุ้งตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ อันนี้จะเป็นกุ้งแช่แข็งดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สดอยู่ดอก แต่ว่าหั่นมันหั่นใกล้ทะเล แต่ว่าหั่นอึดแนวกิน มันสิกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง สิเฮ็ดเมนูกุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆ สูตรชาวลาว สูตรอุดรพี่น้องเอ้ย เอาเป็นจั่งใดฝากติดตามรับชมพี่น้อง ให้เพิ่นแกะกุ้งซะก่อนมื้อนี้ ช่วงขั้นตอน กุ้งตัวใหญ่ๆ เบิ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย พู้น แซ่บสดๆ อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
กุ้งเป็นหรือกุ้งตายล่ะ
โอ้ กุ้งตายก็เต้นออกกะละมังนั่นนะ <laughs> อ่ะ ฝากติดตามรับชมพี่น้อง นี่เบิ่งเมียครัวเพิ่นกำลังเฮ็ด โอ้ พ่อครัว โอ้ จักสิว่าจั่งใดเอา พ่อครัวน่ะ ลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดว่า
พ่อเป็นบักมี่ แม่เป็นคน
อันนี้สูตรอุดร มา มา มากำลังมาเบิ่งทางพี้ พู้น พรานใหญ่ชัยภูมิเพิ่นกำลังแกะหงแกะหอมไป อย่าว่าว่าเพิ่นนะ เบ้ซ้าย เบ้ซ้าย ช่วงวันหยุดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็อากาศหนาวฝนตก โอ้ย อากาศก็บ่เป็นอกเป็นใจปานใด ก็ฮ้อน ฮ้อนแน่ หนาวแน่ ทั้งฝนทั้งตก ก็แล้วแต่สิเป็นไป ไปไสมาไสบ่ได้ก็กินอยู่นำบ้านนำซองพี่น้องเอ้ย เอา หลังเลิกการเลิกงานฝากติดตามรับชม
ไอ้ยังก็เอียง
ฮะ
บุรีรัมย์มาบ่
โอ้วันพานน้อยบุรีรัมย์โอ้ เออพานน้อยบุรีรัมย์
ว่าบ่เอาฮอด
ย่านหนาวว่าซั่นเด้อพานน้อยบุรีรัมย์โทรเอิ้นเด้อย่านหนาวว่าซั่นว่าบ่ได้มามื้อนี้ เออฉากนี้อาจสิบ่มีเธอว่าซั่นเถอะ <laughs> เอาฝากติดตามรับชมมันนะพี่น้องเอ้ย แช่โซดาไปก่อนเฮาจังสิจัดจานเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อบาดนี้ สิมาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มบาดนี้สิเฮ็ดน้ำราด สิเฮ็ดน้ำราดข้าวบาดนี้แช่โซดาให้มันเด้งก่อนพี่น้องอ่ะ
แต่ว่ากุ้งนี่ที่กินมื้อนี้เด้นี่
เออ ได้ยินว่าพี่น้องได้ยินว่าเขียวยังไงเด้ พันใหญ่ใส่ผู้มันหิวยังไง ยามหิวมาเดี๋ยวว่ามันกองข้าวน้อยขาแม่พุ้นเด้ เอ้เด้ เราบ่ได้นึ่งข้าวเด้
กูบอกให้มาเฮ็ดตั้งแต่พูดแล้ว
เออ ก็สิเฮ็ดอยู่
ตำบักหุ่งก็มีทอดปลา
อ๋อ ปลามาทอด ปลาทูอยู่หั่น ยังปลาทูอยู่สองตัวทอด อ๋อ สิตำ
เราได้เฮ็ดอันกุ้งเต้นกุ้ง
มี แช่ มีนะ มันบ่เต้นหรอก กุ้งแช่น้ำปลา สิกินกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย คือเบิ่งเอา
เฮ็ดได้แล้วโทรเอิ้นนะ
เออ โอ้ เฮ็ดแล้วโทรเอิ้นมานะ
เออ
ผู้หนึ่งน่ะซอยหอมแดงเนี่ย น้ำตาลงน้ำตาไหล น้ำตาย้อย น้ำตาซิพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาตัว
โอ้ย เราเฮ็ด เฮ็ดแล้วโทรเอิ้นโลดเนาะ
อยู่กับพรานใหญ่ชัยภูมิสองคนพี่น้องมื้อนี้ พรานน้อยบุรีรัมย์เนาะ พรานน้อยบุรีรัมย์อยู่คนละหม่อง เอิ้นก็บ่มา ย้านหนาวหลาย ช่วงนี้ฝนตกไต้หวัน
แต่ว่าบ่หนาวเด้อ กูยังสั่นกระต่ายสั่น
ว่า โอ้ น้ำตาไหล
เฮ็ดทั้งไห้
เออ ทั้งเฮ็ดทั้งไห้ อย่าว่าบาปซึ้งหลาย บ่แม่นแซ่บเด้ โอ้ โตๆๆ
ปีบดวันนี่
แต่คัก ใส่จัดแปะ
เดี๋ยวเอาไปพันไปปลูกบ้านมันไว้จังซี่
บ่เอาแล้ว คือว่าบ่เอาแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ย มันแสบย้อนเอาเอ้ย
โอ้ แสบตาพี่น้องเอ้ย
สีบ่เนาะ
บ่ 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 ผู้ใดซอยหอมแสบแน่พี่น้องเอ้ย ซอยหอมแดงกับน้ำตาไหล น้ำตาหง อย่าว่าบาปเด้อ
ให้พูดเอาอยู่บ่เลย
พูดฮอดเมียก็บ่ว่า
ยอดเมียก็ว่าเอาละแน่แล้ว
ให้พูดได้อยู่บ่
เอามาอยู่ไส
ฮะ โอ้ย มันก็มันบ่แม่นดอก
มันบ่แม่นก้อยแล้วนั่นน่ะ มันก้อยแล้ว ต้มยำอะ
ใส่ฮอดใบมะกรูดกว่าจะใช้
บ่ บ่ เอาหัวเดียว หัวเดียว เอาสูตรอุดรไหม เอาสูตรอุดร ใส่ตะไคร้พร้อม กุ้งแช่น้ำปลาใส่อุดร โอ้ แต่ว่าแสบตายังไงเด้อเด้อ โอ้ เด้อ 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 ผู้ใดมีสูตรก็บอกนะเด้อ ซอยหอมจังได๋บ่ให้ไห้ว่าซั่นก็เพิ่นเฮ็ดต้องไห้บ่ล่ะ ตาบได้ซึ่งหลาย ดู
กูมีสูตรแล้ววะ
โอ้ วางไหน
มะขามเปียกแปะไว้ข้างตา <laughs> เออ ขามเปียกอะ เอา บี้ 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 มารีดไว้ข้างง่ามตา
อ่ะ กุ้งแช่น้ำปลาสูตรอุดร ใส่ตะไคร้พร้อมพี่น้อง หอมๆ แซ่บๆ กรอบๆ จวด
ได้กินบ่มื้อนี้
ได้กินมื้อนี้นะ แต่ว่าสิเด้ ก็บ่ได้กิน
ข้าวเหนียวจะดีนั่น ไปแต่ตามมื้ออื่นก็ได้
ตะไคร้แซ่บๆ พี่น้อง ตะไคร้
โอ้ย
เอานะ เรื่องนี้
เจ้าหนึ่งเขา
เนี่ย <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย บอกไปนึ่งข้าวก็บ่ไป หยาบคักหยาบแน่เด้อ ใส่เซียนชัยภูมิ
แล้วก็ตามคู่
เออ ต้องเป็นหนึ่งก็ได้ดอก มาเดี๋ยว มาสิจัดจานพี่น้อง จัดจาน จัดจาน
กินบ่ได้หลาย
จัดจานแล้วบัดนี้สิเฮา หลังจากที่แช่โซดาแล้ว เฮาสิเอาไปน็อกฟรีซพี่น้อง จัดจานแล้วสิเอาไปเข้าช่องฟรีซในจักหน่อย จั่งสิมาราดน้ำราดเนาะพี่น้องเนาะ
กินมื้อนี้เด้อ
<laughs> เออ ชัยภูมิ ชัยภูมิหิวอย่างเงี้ยเด้อ กินมื้อนี้เด้อ ว่าซั่นว่า เอ้า ฟ้าวให้เพิ่นแหน่จักหน่อย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ จัดจานเรียบร้อยพี่น้อง จานนี่นี่ในมูลค่า 450 พี่น้อง 450 วันนี้หลังจากเฮาแช่โซดาจัดจานเรียบร้อย เฮาสิเอาไปแช่ตู้เย็นน็อกฟรีซไว้จักหน่อยก่อนพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเอามาราด เอา ชมต่อไปพี่น้อง
ลืมข้าวเลย ละลาย
เราลืมข้าว อ่ะ น็อกฟรีซพี่น้อง น็อกฟรีซนี่ เอาฟรีซเรียบร้อยพี่น้อง เอาใส่ฟรีซไว้ให้มันสีเด้งๆ แหน่จักหน่อย บัดนี้เฮาไปคนน้ำจิ้ม บัดนี้เฮาไปตั้งแล้วเนี่ย
เออ ตั้ง
นะ เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มบาดนี้ เน้นเปรี้ยวนะจักหน่อย เน้นเปรี้ยวนะจักหน่อยพี่น้องนะ สิเน้นเปรี้ยวนะจักหน่อย โอเค เผ็ดเปรี้ยวหวาน <coughs> โอ้ย เนี่ยแหละ ถ่ายว่าซั่นเพิ่นสินึ่งข้าวเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวนี่
โอ้ย อยู่สองคนสามคนเพิ่นกำลังสินึ่งข้าว เซียนใหญ่ชัยภูมิเพิ่นสินึ่งข้าวว่าซั่น เพิ่นว่าอ้างให้จักหน่อยว่าซั่นว่า เบิ่งอยู่สองคนว่าซั่น มันมาพี่น้อง 10 คนเอาโลดเบิ่งโลด เบิ่งข้าวมา มันจะกี่ จะอิ่มเด้อ
นั่นก็ได้
เออ
ถึงจะเกินอะไรมันหลาย
เออ นึ่งเบิด นึ่งเบิดโลดจังอุ่นเอา
มื้อเช้าก็ยังนึ่งใหม่นี่ เออ กินแล้ว
ไป นึ่งเบิดโลด นึ่งเบิดโลด นึ่งเบิดโลด
อุ่นเอา
นั่นแล้ว มา สิจัดจานแล้วพร้อมน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย จัดจานพร้อมน้ำจิ้ม อันนี้เขาฟรีซมาเรียบร้อย โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีพี่น้องเอ้ย โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ คือมีแต่ผักแต่นอกบ้านนี่เนาะ มา ราดหน้าด้วยน้ำจิ้มบาดนี้ แซ่บๆพี่น้อง ราดหน้าด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆว่าซั่นเถาะ เครื่องแน่นๆว่าซั่นเถาะ เครื่องแน่นๆ เอาสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น มา โอ้ย เครื่องแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักอ้อยต้อย แนมบ่เห็นฮอดกุ้งเลยว่ากุ้งลุยสวน <laughs> กุ้งลุยสวนแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มา เน้นๆเลย เครื่องแน่นๆมื้อนี้ นานทีปีหนพี่น้องเอ้ย เน้นๆเน้นๆ กุ้งแซ่บๆ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ นี่ อู้ย แซ่บคัก กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง แน่นๆ กินกับพี่กับน้อง หลังเลิกการเลิกงานพี่น้อง ช่วงวันหยุด อีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ซาววัง ซาววังพี่น้อง นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ เน้นๆ เนื้อเด้งๆพี่น้องเอ้ย สูตรซาววัง โอ้ สูตรซาวอุดร สูตรซาวอุดร อาจจะเป็นสิว่าจังใด แซ่บคือเก่าว่าซั่นเนาะ <laughs> บ่ได้ไปหาอยากหากินก็มาหาอันต้อนอยู่เลาะของเลาะครัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะ ต่างหาอยากหากิน เฮ็ดสู่อยากสู่กิน เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ต่างมีคลิปมีเอื้อยให้พี่น้องเบิ่ง ต่างเป็นพี่เป็นน้องกันไป เอาจังใดก็ฝากรับชมฝากติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งดู นี่เด้ กินนำพี่นำน้องมา ซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่เด้ ตัวใหญ่ๆ เน้นๆ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา ตัวใหญ่ๆ เน้นๆ เอาเลย ล่ำเลย บ่วงสด ว่าซั่น เอาทัพพีมาให้ลาวเนี่ย หัวกุ้งก็บ่เอาออกเด้อ อาศัยมันว่าซั่น เพิ่นว่ามันอยู่หัวว่าซั่นเด้ <laughs> แต่ว่าหางคาย เบ้ม เป็นจั่งใด โอ้ย เต็มปากเต็มคำ ตัวใหญ่ๆ สุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสูตรซาววังดอก แต่ว่าสูตรอุดรเป็นจั่งใด เน้นๆพี่น้องเอ้ย มา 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 กินนำกันเด้อ เน้นๆ เอา ท่านใหญ่ชัยภูมิ วางซะก่อน เมียบ่สำคัญเท่ากุ้งแช่น้ำปลาดอกตอนนี้
เมียบ่ได้ย้านเด้ ย้านลูก
<laughs> มา เน้นๆเบิ่ง ตัวใหญ่โจ๊ะๆ เอา จั่งใด เบิ่งให้ชัยภูมิมันซิมเบิ่งก่อนนะ ชัยภูมิมันซิม ตะเกียบบ่ต้อง ตะเกียบไม่ต้อง ว่าซั่นแล้วว่า ช้อนเน้นๆ
อ้ากว้างเลยว่ะ
โอ้ย เต็มที่ ปึ๊บ เป็นจั่งใด
กินแบบผู้ดี
ดีบ่ดีก็ล่ำรถ ปึ๊บ โอ้ย เน้นๆ เหลือแต่หางสวดเพราะว่า สุดยอด เป็นจั่งใด สูตรอุดรนะพี่น้อง มา กุ้งแช่น้ำปลาเด้อ เด้อ โอ้ยนะ โอ้ย กล้องข่อยก็บ่โฟกัส
โอ้ย โอ้ หลาย
โอ้ย เบิ่ง กุ้งแช่น้ำปลาเน้นๆ เนื้อเด้งๆ ขาวๆ สดๆ พี่น้องเอ้ย คน เครื่องเน้นๆ เด้ มา เนียนๆ เนียนๆ
นี่ไอ้หุ่นมัน
เอามา เน้นๆ พี่น้อง เน้นๆ มา
หลังบ้านผู้ใดไอ้
เน้นๆ มึงดู
หลังต้องเอาซ้อนสด
แม่น เอาซ้อนสดได้เครื่องได้น้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย เนื้อเน้นๆ กุ้งแช่น้ำปลา มา
เอา
เบิ่งมึง
ไอ้นั่นคือได้เอาหุ่นมันมาวางไว้ไสนะ อ๋อ ต้นมะม่วงนั่นบ่
บ่มีคำสิบรรยายพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เด้งๆ หวานๆ ว่าเออ
เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ
โอ้
เจ้า
ครับ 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 ครับเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เนื้อเด้งๆ เด้อ หวานๆ เครื่องครบๆ โอ้ย ว่าไง
อร่อยแล้วกิน
เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเอ้ย เนื้อเด้งๆ หวานๆ เน้นๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดเด้อ โดนๆ กินเทื่อครับ มา ตุ้มเลย ตุ้มเลย นี่ เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ คำใหญ่ๆ โตๆ เบม โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงาน เลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมาไส ช่วงนี้ก็พายุเข้าพี่น้อง หนาวแน่ ฮ้อนแน่ ฝนตกแน่ เอาบ่ถืกคือกัน อารมณ์อาการจั่งใด มื้อนี้ก็หาแนวมาฝากมาต้อนเท่านี้พี่น้องเอ้ย ช่วงวันหยุดเดี๋ยวสิได้ไปหาอยากหากิน สู่กิน สู่เบิ่ง เอาสิไปเฮ็ดอิหยังมาฝากมาต้อนกะ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำ ต่างพักคงพักผ่อน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้กราบสวัสดีครับผม
ข้าวเหนียวไว้กินมื้ออื่นบ่
ข้าวเหนียวไว้กินมื้ออื่น